สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะพบกันทุกวันพฤหัสบดีและวันนี้ค่ะวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังพบกับดิฉันเหมือนเดิมค่ะสุชาดาดอเลาะนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมค่ะออกนอกสตูดิโอมาพูดคุยเรื่องของการขับเคลื่อนพื้นที่โดยเฉพาะเรื่องของการที่จะขับเคลื่อนพื้นที่ด้วยงานการกุศลบ้างหรือว่าการจัดงานประจำปีของแต่ละจังหวัดค่ะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาร่วมกันทำบุญทำกุศลร่วมกันค่ะในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของจังหวัดยะลาแต่ว่าประเด็นที่เราจะพูดคุยวันนี้ค่ะคือเรื่องของการเดินผ้าไทยการกุศลในหัวข้อผ้าไทยใส่ให้สนุกนั่นเองค่ะแล้ววันนี้เราพาคุณผู้ชมค่ะมานั่งพูดคุยกับท่านพัฒนาการจังหวัดยะลาเรานั่งอยู่กับท่านพัฒนาการสุนีมหานั่งอยู่กับเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ท่านพัฒนาการค่ะวันนี้ทั้งฉากทั้งข้างๆเรารวมไปถึงการแต่งกายของท่านถือว่าเป็นการส่งเสริมเรื่องของการใส่ผ้าไทยให้สนุกนั่นเองค่ะ
แน่นอนค่ะ
แต่ว่า อยากจะให้ท่านได้พูดถึงว่าความเป็นมาของการจัดงานเดินการกุศลเพื่อหารายได้สมทบทุนภายในบรรยากาศนี้อยากจะให้ท่านได้พูดถึงความเป็นมาเป็นไปหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ ความเป็นมาของการเดินแบบการกุศลในธีมของผ้าไทยใส่ให้สนุกครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ด้วยจังหวัดยะลาเนี่ยก็มีการจัดงานสมโภชหลักเมืองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็งานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งก็เป็นการจัดครั้งที่ หกสิบสาม
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ดำเนินการในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้จนถึงวันที่ สี่ มิถุนายน ซึ่งก็เป็นการจัดงาน สิบเอ็ด วัน สิบเอ็ด คืน
ค่ะ
นะคะ ซึ่งในการจัดงานครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อเป็นการในเรื่องของการส่งเสริมเศรษฐกิจนะคะ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
แล้วก็เพื่อเรื่องของ อ่า การรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของจังหวัดยะลานะคะ ซึ่งก็จังหวัดยะลาก็ได้มอบหมายให้สำนักงานพระนำชนจังหวัดยะลาเนี่ยร่วมกับชมรมแม่บ้านมหาดไทยในเรื่องของการจัด เดินแบบการกุศลในเรื่องของธีมผ้าไทยใส่ให้สนุกนะคะซึ่งก็รายได้ครั้งนี้นะคะ
ค่ะ อือฮึ
ก็เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆนะคะ รวมถึงการช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบางนะคะ แล้วก็ กิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นรายได้เพื่อที่จะให้ประชาชนจังหวัดยะลาขึ้นสู่ประชาชนจังหวัดยะลา แล้วที่สำคัญในเรื่องของ การนำสิ่งที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอสิริวัณวลีในรัชกัญญาเนี่ยนะคะ พระองค์ท่านได้ ให้ดำริในเรื่องของการอนุรักษ์ผ้าไทยนะคะ
ค่ะ
ธีมผ้าไทยใส่ให้สนุกก็เลยเป็นความเป็นมาเป็นไปในเรื่องของการเดินแบบการกุศลครั้งนี้ค่ะ
อือฮึ ค่ะวัตถุประสงค์โดยตรงคือเราจัดเดินแบบเพื่อการกุศลหารายได้เข้าสู่กาชาดและกาชาดจะมาช่วยเราแต่วัตถุประสงค์ทางอ้อมที่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้คืออะไรคะ
ค่ะ วัตถุประสงค์ทางอ้อมเลยก็คือ สื่อพี่น้องสู่พี่น้องประชาชนจังหวัดยะลา
ค่ะ
นะคะด้วยจังหวัดยะลาเนี่ยมีกลุ่มผ้าเยอะมากนะคะล่าสุดเราได้มีการมอบลายผ้าพระราชทานนะคะสามสิบเอ็ดกลุ่มนะคะรวมถึงกลุ่มหัตถกรรมอีกหกกลุ่มรวมเป็นสามสิบเจ็ดกลุ่มเพื่อที่จะให้
ค่ะ
ตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอนะคะในเรื่องของการสืบสานรักษาแล้วก็ต่อยอดภูมิปัญญาให้กับ ช่างทอผ้ารวมถึง ช่างหัตถกรรมทั้งหลายที่จะนำลายผ้าพระราชทานเนี่ยมาใส่เข้าไปในผืนผ้านะคะ เพื่อที่จะให้นำสู่สากลนะคะเพราะลายผ้าของจังหวัดยะลาเนี่ยมีความโดดเด่น จะเห็นได้ว่ามีทั้งกลุ่มผ้าบาติก
ค่ะ
มีทั้งกลุ่มผ้าทอผ้าปาเต๊ะนะคะซึ่งก็เป็นกลุ่มที่มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็ได้รับการ ยกย่องชมเชยในส่วนของทุกปีเราจะได้รับในการที่จะไปโคชชิ่งลายผ้านะคะทุกปีเลยแล้วก็ล่าสุดก็ได้มีการโคชชิ่งที่จังหวัดสงขลาอันนี้ก็คือเพื่อในส่วนของการน้อมนำ
ค่ะ
แนวพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอในเรื่องของการสืบสานรักษาและต่อยอด
ค่ะ ในครั้งนี้เราจัดเตรียมงานแน่นอนว่างานกาชาดจังหวัดยะลาเนี่ยถ้าเราพูดถึงเนี่ยมีทั้งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่
ค่ะ
สี่ มิถุนายน สิบเอ็ด
ค่ะ
วัน สิบเอ็ด คืน เราจะมีจัดแสดงเป็นซุ้มไหมหรือเฉพาะเวทีกลางด้วยยังไงคะ
ในส่วนของสำนักงานชุมชนเราเนี่ยเรามีบูธนิทรรศการนะคะมีบูธนิทรรศการซึ่งในบูธนิทรรศการของเราเนี่ยก็มี
ค่ะ
บูธผ้าที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดยะลาแล้วก็มีกิจกรรมการประกวดนะคะมีกิจกรรมสาธิตถ้าทำขนมเนี่ยทุกท่านก็เรียนเชิญทุกท่านมามาชิมมาชมนะคะในในบูธของพระนำชนและเราก็มีบูธชวนชิม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ไปจัดออกบริเวณเวทีกลางนะคะแล้วก็มีบูธโอท็อปมาจัดแสดงแล้วก็จำหน่าย
ค่ะ อือฮึ
นะคะซึ่งในส่วนของ สิบเอ็ดวันสิบเอ็ดคืนของบูธสำนักงานชุมชนเราเนี่ย มีการ ประกวดส้มตำลีลา
ค่ะ
นะคะชาชักลีลารวมถึงการออกแบบ ผ้า แล้วก็เราจะเน้นในเรื่องของการเชิญชวนให้ทุกท่านได้ รู้จักจังหวัดยะลามากยิ่งขึ้นผ่านเรื่องราวเรื่องของนักเล่าชุมชนนะคะอันนี้เราก็เป็นกิจกรรมที่เราสร้างสีสันแล้วก็เป็นการจัดประกวดให้ทุกท่านได้มาร่วมกับเราค่ะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ การจัดเตรียมในปีนี้ล่ะคะ มีความพร้อมยังไงบ้าง เริ่มสมัครแล้วหรือยัง หรือเราจัดการเตรียมความพร้อมยังไงคะ
ค่ะวันนี้เราได้มีการประชุมเชิญชวนแล้วก็แจ้งผ่านสำนักงานพระนำชนอำเภอนะคะในเรื่องของ การที่จะเชิญชวนให้ทุกท่านได้มาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะท่านสามารถไปติดต่อที่สำนักงานพระนำชนอำเภอทุกแห่ง แล้วก็ถ้าท่านสะดวกจะมาที่สำนักงานชุมชนจังหวัดเราก็ยินดี
ค่ะ
นะคะที่จะรับใบสมัครของทุกท่านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหลักเกณฑ์เรื่องของส้มตำลีลาเรื่องของชาชักลีลาเรื่องของการออกแบบหรือนักเล่าเรื่องนะคะอีกอย่างหนึ่งเรามีเรื่องของรำวงเวียนครกด้วย
ค่ะ
กิจกรรมที่เพิ่มเติมปีนี้นะคะก็คือกิจกรรมของรำวงเวียนครกก็เป็นการหารายได้การกุศลเหมือนกันนะคะเข้าชมรมแม่บ้านมหาดไทยเช่นกันค่ะ
อืม ค่ะ แล้วในส่วนของการเดินแบบผ้าไทยการกุศลล่ะคะ ณ ตอนนี้เนี่ยสมัครเต็มหรือยัง หรือถ้าจะสมัครเนี่ยสมัครที่ไหน กิจกรรมเป็นยังไง เริ่ม เริ่มการแสดงบนเวทีกลางวันที่เท่าไหร่คะ
ค่ะตอนนี้เราก็เชิญชวนประชาสัมพันธ์เรื่องของการเดินแบบการกุศลผ้าไทยใส่ให้สนุกอยู่ซึ่งก็ภาคส่วนต่างๆนะคะเราเรามีอยู่สี่นะคะก็คือการเดินแบบเดี่ยวนะคะการเดินแบบคู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การเดินแบบทีมแล้วก็การเดินแบบกิตติมศักดิ์
อือหือ ค่ะ
นะคะซึ่งรายได้ในในแต่ละอย่างเนี่ยเช่นเดินแบบเดี่ยวเนี่ยท่านจะต้องร่วมบริจาคห้าร้อยบาท
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเดินคู่ก็จะเป็น หนึ่งพัน บาทนะคะถ้าเดินเป็นทีมซึ่งไม่เกินห้าคนก็จะเป็น สองพันห้าร้อย บาท
อือหือ
แล้วก็ถ้าเดินกิตติมศักดิ์นี่ก็จะ ห้าพัน
ค่ะ
นะคะซึ่งตอนนี้ก็มีหลายคนนะคะสมัครมาเราให้สมัครผ่าน Google
อือหือ
นะคะผ่านอำเภอนะคะเพื่อที่เราจะได้รู้ยอดแล้วภายในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบห้า นี้ก็จะปิดจ็อบการรับสมัครในส่วนของการเดินแบบ
ค่ะ การเดินแบบเมื่อสักครู่ท่านพัฒนาการได้พูดว่าเดี่ยว ห้าร้อย บาทคู่
ค่ะ หนึ่งพัน
หนึ่งพัน ทีม
สองพันห้า
กิตติมศักดิ์
ห้าพันค่ะ
ห้าพัน ทีนี้อยากทราบเงื่อนไขค่ะ เงื่อนไขจะต้องเป็นผ้าชนิดไหน ผ้าจากที่อื่นได้ไหม หรือเฉพาะกลุ่มหรือว่ายังไงคะ
เราเน้นผ้าของจังหวัดยะลาเป็นหลักเลยนะคะคือถ้าท่านสวมใส่ผ้าของจังหวัดยะลาไม่ว่าจะเป็นผ้าบาติกผ้าปาเต๊ะนี่เราไม่จำกัด
ค่ะ ค่ะ
ขออย่างเดียวขอให้เป็นผ้าของจังหวัดยะลา
อือหือ
ทำไมคะเพราะเราอยากจะให้ทุกท่านช่วยกันสนับสนุนผ้าของจังหวัดยะลาซึ่งมีดีมีสวยนะคะแล้วก็มีคุณภาพอันนี้สำคัญมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ณ วันนี้ล่ะคะ ผู้เข้าร่วมที่จะเดินแบบเพื่อการกุศลนี้ตอนนี้เต็มแล้วหรือยัง หรือว่าเรารับ อ่า จำนวนเท่าไหร่จำกัดไหมคะ
ตอนนี้เราตั้งไว้ประมาณหนึ่งร้อยท่าน
ค่ะ
ที่จะมาร่วมเดินแบบนะคะตอนนี้ก็ทยอยสมัครกันอยู่ค่ะจนถึงวันที่
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบห้า นี้
อืม
มีการนัดซักซ้อมนะคะของผู้ที่สมัครเดินแบบการกุศลเราก็จะมีการซ้อมการเดินบนเวทีซึ่ง
ค่ะ อือฮึ
เราจะมีการเดินในวันที่สองมิถุนายน
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นหลังจากที่มีการประกวดธิดาบานงเราจะใช้เวทีตรงนั้นในการประกวดอาจจะเป็นช่วงวันหยุด
อือฮึ ค่ะ
อาทิตย์นั้นจะเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ครม.ประกาศเพิ่มหยุดวันที่สองอีกหนึ่งวันเนาะเป็นการหยุดสี่วันติดต่อกันก็เชิญชวนทุกท่านนะคะมีเวลา
อือฮึ
ก็มาเดินแบบกับการกุศลกับจังหวัดยะลาค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ วันที่สองมิถุนาเป็นวันเดินจริงที่เวทีกลาง แต่ว่าคุณผู้ชมที่สนใจบอกว่า โอ๊ย ฉันยังมีเวลาจะสมัครอยู่ จะต้องมาซ้อมกันวันไหนตั้งวันไว้หรือยังคะ
ตอนนี้เราตั้งไว้คร่าวๆแล้วว่าวันที่ยี่สิบเก้าค่ะ
ค่ะ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ใครที่เข้าร่วมสมัครนะคะ
ใช่
คือเรารับสมัครตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้า เนี่ย คือเราปิดรับสมัคร และใครที่แบบว่าเข้าสู่กระบวนการเรียบร้อย ติดอันดับในการเข้าสมัครในวันที่ ยี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อย วันที่ ยี่สิบเก้า ที่ตั้งไว้นะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย
ค่ะเราก็จะมีการซ้อม
หรือว่าอย่างไรก็ติดตามได้ทาง
เพจ
เพจของ
ของสำนักงานพัฒนาชุมชน
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยะลา เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะ ถ้าอยากเดินแบบร่วมบุญร่วมกุศลกันในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของจังหวัดยะลา งานนี้ล่ะค่ะ จะทำให้คุณผู้ชมได้ร่วมบุญแล้วก็ได้สวยได้งามไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะเรียนเชิญทุกท่านเลย
ค่ะทีนี้ ค่ะอยากจะให้ท่านได้พูดถึงนโยบายของจังหวัดหน่อยค่ะ เรื่องของการใส่ผ้าไทยให้สนุก นโยบายจังหวัดที่สอดคล้องกับหน่วยงานที่เราดำเนินการเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ จังหวัดยะลานะคะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ขานรับนโยบายของรัฐบาลนะตั้งต้นตั้งแต่รัฐบาลจนถึงกระทรวงมหาดไทยนะคะกรมการพระนำชนในเรื่องของการน้อมนำพระราชดำริในเรื่องของรัก
ค่ะ
สืบสานรักษาต่อยอดผ้าไทยใส่ให้สนุกนะคะเพราะท่านผู้ว่าก็ให้นโยบายแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านเนี่ยได้มาสวมใส่ผ้ายะลานะคะอย่างที่บอกเบื้องต้นว่ามีดีมีสวยมีคุณภาพนะคะเรามาร่วมเดินแบบแล้วก็มาร่วมกันอนุรักษ์ผ้าไทยของเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ เราลืมพูดไปว่าเวลามาสมัครจะต้องเมื่อสักครู่คุณสมบัติเรียบร้อย ค่าสมัครเท่าไหร่แต่ละประเภท แต่เราลืมบอกว่าข้อมูลหรือเอกสารที่จะต้องแนบมาด้วยจะต้องมีอะไรไหมคะ
อ๋อแค่ท่านแจ้งความประสงค์ว่าท่านจะมาร่วมเดินแบบเนี่ยก็สามารถมาได้เลยค่ะแล้วก็ท่านก็สามารถโอนเงินเข้าบัญชีซึ่งเป็นบัญชีของชมรมแม่บ้านมหาดไทย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อ่าค่ะ
นะคะเป็นบัญชีของชมรมแม่บ้านมหาดไทยเพราะว่าอย่างที่ได้นำเรียนเบื้องต้นว่ากิจกรรมการเดินแบบการกุศลครั้งนี้เพื่อสมทบกองทุนชมรมแม่บ้านมหาดไทยในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชน
ค่ะ
ของจังหวัดยะลาค่ะอันนี้ก็คือแค่ท่านสมัครเข้าไปใน
อือฮึ
Google Sheet หรือว่าแจ้งความประสงค์ที่สำนักงานชุมชนเนี่ยท่านก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะมาร่วมเดินแบบกับจังหวัดยะลา
ค่ะ สำหรับของบูธของทางพัฒนาชุมชนเองนะคะ เรา เรามีไฮไลท์อะไรให้คุณผู้ชมได้มาติดตามแต่ละคืนแต่ละคืนบ้าง
ก็อย่างที่นำเรียนนะ การประกวด ส้มตำลีลา ท่านมาได้เลยนะคะมาชมมาชิมส้มตำนะคะชาชัก
ค่ะ อือหือ
ก็เช่นกันนะคะรำวงเวียนคก อันนี้ก็การกุศลนะคะผู้ท่านผู้ชมที่ชอบ
ค่ะ
เรื่องของการรำวงเรื่องของการเต้นรำก็เชิญชวนนะคะ ท่านสามารถมาร่วมกิจกรรมของเราซึ่งท่านสามารถติดตามวันเวลาของการจัดกิจกรรมเนี่ยใน เพจบุ๊กของสำนักงานพันชน
ค่ะ
ใน ของสำนักประชาสัมพันธ์จังหวัดนะคะเราก็ส่งรวมถึงทาง
ค่ะ
เอ็น บี ที นะคะทางไลน์กลุ่มนะคะก็มีการประชาสัมพันธ์
อือหือ
ในส่วนของว่ากิจกรรมต่างๆที่เราจะจัดเนี่ยมีวันไหนยังไงนะคะเพราะว่าเราต้องหลีกในเรื่องของฝนฟ้าด้วยนะคะเพราะทราบว่าปีที่ผ่านมาเรื่องของเดินแบบเนี่ยปีที่แล้วฝนตกนะคะปีนี้เราก็ขออย่าให้เป็นเช่นนั้นนะคะเพราะว่าอยากจะให้งานเดินไปด้วยความเรียบร้อย
ค่ะ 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 อือหือค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอยากจะบอกคุณผู้ชมอันนี้เราไม่อุบค่ะ เพราะว่าเราจะมีการถ่ายทอดสดผ่านเพจสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลา กับการเดินแบบการกุศลนะคะ ใส่ผ้าไทยให้สนุกนั่นเองค่ะ แต่อยากจะให้ท่านได้พูดถึงทิศทางของการพัฒนาศักยภาพของกลุ่มต่างๆในพื้นที่จังหวัดยะลาเกี่ยวกับงานผ้าต่างๆค่ะ ทิศทางในอนาคตในพื้นที่จังหวัดยะลาจะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ ด้วยสิ่งที่สำคัญของจังหวัดเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
นะสำคัญมากๆช่วงนี้ก็จะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจหลายอย่างซบเซานะคะแต่ว่าผ้าของจังหวัดยะลาก็ยังขายได้ขายดีนะคะแล้วก็สิ่งที่จังหวัดยะลาส่งเสริมสนับสนุนอยู่ก็คือทุกวันประชุมของกรมการจังหวัด
ค่ะ
เราจะให้กลุ่มผ้าต่างๆนี่มาจัดแสดงจัดจำหน่ายที่ศาลากลางนะคะศาลากลาง
ค่ะ
จังหวัดยะลานะก็จะมีหัวหน้าส่วนก็สนใจซึ่งก็สร้างรายได้ให้กับกลุ่มผู้ประกอบการของเรา
ค่ะ
เยอะพอสมควรหรือแม้กระทั่งทุกวันศุกร์ที่หน้าบ้านพักพนักงานจังหวัดเราก็จะมีตลาด
ค่ะ
ตอนช่วงเช้านะคะก็จะมีสินค้าต่างๆมาจำหน่ายอันนี้ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อือหือ
งานลายผ้าเนี่ยด้วยจังหวัดยะลานี่มีการส่งเสริมสนับสนุนลายผ้าพระราชทาน
ค่ะ
นะคะซึ่งกลุ่มก็จะมีการ สร้างลายผ้าด้วยด้วยวาดด้วยตัวเองหรือด้วยบล็อก
ค่ะ
นะคะเพื่อสร้างมูลค่าซึ่งพระองค์ท่านสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเนี่ยไม่ได้ขีดจำกัดว่าจะต้องลายผ้านี้อย่างเดียวนะทุกท่านสามารถที่จะแมทลายอื่นๆเพื่อให้มันมีความโดดเด่นเพื่อให้มันมีความเป็นสากล
ค่ะ ค่ะ
นะคะให้ลายผ้าต่างๆเนี่ยมันมีความอย่างอย่างเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการประกวดลายผ้าพระราชทานนะคะประมาณช่วงเดือนสิงหานะคะซึ่งจังหวัดยะลากำลังเตรียมการ
ค่ะ
เตรียมการแล้วก็เราขานรับนโยบายที่กระทรวงที่กรมการพระนำชนมอบหมายมานะคะเราจะมีการจัดกิจการเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เพื่อสร้างรายได้ให้กับเศรษฐกิจฐานรากของจังหวัดยะลาค่ะ
ค่ะ ถามอีกเรื่องหนึ่งแน่นอนว่าคุณผู้ชมบอกว่าเดี๋ยวจะไปร่วมกิจกรรม เพราะว่ามีกิจกรรมที่บูธเนี่ยมีหลายอย่างที่น่าสนใจและสามารถสร้างสีสันในงานกาชาดในปีนี้ ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ หกสิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บางคนบอกว่าอุ้ยเห็นลายผ้าสวยจัง ท่านพัฒนาการก็บอกว่าลายผ้ายะลาเนี่ยสวย แล้วก็แต่ละกลุ่มมีจุดเด่นต่างกัน มีจำหน่ายที่บูธของเราด้วยหรือเปล่า
มีค่ะแน่นอนเลยนะคะอันนี้ต้องไม่พลาดนะคะเราต้องเอาผ้าจากกลุ่มต่างๆทั้งแปดอำเภอนะคะตอนนี้เรามีกลุ่มผ้าต่างๆทั้งแปดอำเภอเลยนะคะก็จะเป็นทั้งกลุ่มใหม่กลุ่มเก่าที่มาขึ้นทะเบียนกับทางสำนักงานชนอำเภอแล้วก็สำนักงานชนจังหวัดนะคะแล้วก็เราก็จะมีการ
ค่ะ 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 ค่ะ
ประกวดลายผ้าอย่างที่นำเรียนแล้วก็มีการพัฒนาลายผ้านำลายผ้าพระราชทานต่างๆเนี่ยมาลงสีสันอย่างที่ทุกท่านได้ได้เห็นนะคะในตรงตรง
ด้านหลังที่เราข้างๆค่ะ
ด้านหลังที่ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้ก็เป็นลายผ้าส่วนหนึ่งที่ทางกลุ่มในแปดอำเภอของจังหวัดยะลาได้ ผลิตขึ้นมา
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ในฐานะที่ท่านแบบมาขับเคลื่อนพื้นที่เรื่องของการพัฒนาแล้วก็ยกระดับศักยภาพของการใส่ผ้าไทยให้สนุก แล้วก็เป็นการกระจายรายได้ด้วย รู้สึกยังไงบ้างคะ เห็นภาพของการยกระดับคุณภาพฝีมือ คุณภาพของราคา แล้วก็รายได้ของน้องประชาชนค่ะ
ค่ะก็ดีใจ
ค่ะ
เนาะต้องบอกว่าดีใจแทนกลุ่มต่างๆของจังหวัดยะลามากๆเลยที่สามารถสร้างมูลค่าสามารถสร้างรายได้ให้กับกลุ่มแล้วก็รวมถึงประชาชนในพื้นที่เพราะมันหมายรวมถึงว่าถ้ากลุ่มตั้งอยู่ในพื้นที่ใด ประชาชนรอบข้างก็จะได้ประโยชน์
ค่ะ
ได้รายได้นะคะอันนี้ก็คือส่งผลให้คุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่เนี่ยมันดีขึ้นรวมถึงการทำให้ชุมชนเข้มแข็งเพราะเพราะว่าด้วยผู้นำด้วยประธานกลุ่มนะคะด้วยภาคีเครือข่ายที่อยู่รอบๆสนับสนุนหนุนเสริมให้กลุ่มที่เกิดขึ้นในพื้นที่เนี่ยได้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะแล้วก็ทำให้
ค่ะ ค่ะ
ชุมชนเข้มแข็ง
อือฮึค่ะ สุดท้ายนี้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนมาสมัครแล้วก็มาร่วมกิจกรรมค่ะ
ค่ะก็เรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะที่ รับชมรับฟังณขณะนี้นะคะได้มาร่วมเดินแบบการกุศลในธีมผ้าไทยใส่ให้สนุกนะคะซึ่งเราก็เปิดให้ทุกท่านเนี่ยได้มาร่วมเดินแบบ สมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่ได้นำเรียนเบื้องต้น มีเดินเดี่ยว มีเดินคู่ มีเดินทีม แล้วก็มีเดินกิตติมศักดิ์ ซึ่งทุกท่านสามารถติดตามรายละเอียดได้ในเพจของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด เพจของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด รวมถึงเพจของจังหวัดยะลาค่ะ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะคะมาร่วมบุญร่วมกุศลค่ะกับการเดินแบบใส่ผ้าไทยให้สนุกกับงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของจังหวัดยะลานะคะ อย่างที่ท่านพัฒนาการได้พูดไปเมื่อสักครู่นะคะว่าสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า และใครสมัครทันนะคะ ก็จะมีการทดลองเดินแบบซ้อมการเดินแบบวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ไปเดินจริงวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสามารถดูการถ่ายทอดสดหรือว่าการไลฟ์นะคะ ผ่านเพจสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาค่ะ วันนี้ขอบคุณท่านพัฒนาการนะคะ มาพูดคุยกับเราค่ะ